ลิเวอร์พูลเสียวตูดตั้งแต่ฤดูกาลยังไม่จบและไปทำอะไรหลายคนสุดผิดหวัง สวัสดีวันจันทร์ฉันแชมป์พีรพลมีหลายคนถามนะครับว่าทำไมเราไม่สรุปช็อตเด็ดบอลเยอรมันบอลสเปน ก็มันมีเรื่องของลิขสิทธิ์ไงฮะ ก็ถ้าลีกไหนงานใดสนใจเป็น partner กันก็ติดต่อมาได้นะครับ อ่ะเมื่อวานนี้ผมได้เล่าเรื่องตำนานปากหาเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะครับบอกว่าอยากจะชกดาบิดเดเฮีย เพราะว่าทำเสียประตูจนมีข่าวว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยนะฮะกองเชียร์แมนยูบอกเอ้ยจริงๆเรามีคนที่เหนือกว่าเดเฮียนี่หว่า เด็กผีเราเอง ที่เราให้ดาบคู่เชฟฟิลด์ยืมตัวไปดีนเฮนเดอร์สันไง เดี๋ยววันนี้มีช็อตเด็ดสั้นๆนะครับว่าโกอังกฤษวัย 23 เด็กกว่าเดเฮีย 7 ปี สูง 188 เซนเตี้ยกว่าเดเฮีย 4 เซนแต่ที่น่าสนใจสุดคือราคาครับอย่าไปให้ค่ามันมากครับน้องดีนเป็นเด็กปั้นปีศาจปัจจุบันถูกตีค่าตัวไว้ที่เกือบ500 ล้านบาทถูกกว่าเดเฮียโกพันล้านเกือบ 3 เท่า แต่กลับเสียประตูในฤดูกาลนี้น้อยกว่าถึง 7 ลูก และเซฟกระจายจนพาทีมเล็กๆขึ้นมาอยู่ถึงที่ 7 เป็นรองแมนยูแค่ 2 อันดับจะเอาคนแพงหรือจะเอาฟอร์มแรง และเมื่อโลกเริ่มให้ความสนใจน้องดีนจะรับมันได้ไหม จัดไป นี่ครับน้องดีนแห่งดาบคู่เชฟฟิลด์ชุดแดงขาวล่าสุดบุกเยือนนิวคาสเซิลนี่เป็นสวย เปิดฉากมานี่ฟอร์มดีเลยนะครับ อ้าวชิปละหลุดเดียวโชคดีกองหน้าเขี้ยวไม่พอจบครึ่งแรก 0-0 เปิดครึ่งหลังแค่ 4 นาทีเด็กผีเฮครับจะได้ดูฟอร์มน้องดีนเต็มๆแน่นอนครับเพราะว่าทีมก็โดนไล่ออก <laughs> เหลือแค่ 10 คนคราวนี้แหละครับโดนบุกกระจายได้ test ฝีมือแน่นอนดีนเอ้ย จะเก่งแค่ไหนกองหลังต้องให้ใจลอยไม่ได้ลอดขารั่วโดนแล้วครับลูกแรกนิวคาสเซิลนำ 1-0 โอ้ยลูกนี้เดเฮียก็ ไม่น่าจะเอาอยู่นะครับถ้ากองหลังเล่นกันขำๆแบบนี้ คราวนี้เป็นเกมวัดใจแล้วฮะสกอร์มันจะไหลหรือไม่15 นาทีต่อมาซัดไม่ต้องพุ่งเลยครับโดนเม็ดที่ 2 ไปนะฮะ โอ้ยถ้าเกิดดูจากภาพช้าหลังโกนี่เหมือนโดนบังด้วยนะฮะ เอา โอ้แล้วปล่อยแบบนี้ไม่ไหวเว้ยเละครับ เมื่อโลกเทความสนใจทั้งแมนยูที่กำลังไม่ปลื้มเดเฮียและเชลซีที่พร้อมเทเกปาอาริซาบลากาโอ้ชอบชื่อสเปนเป็นบ้า ดีเฮนเดอร์สันโดนล่อไป3ครับ ก็ยังอยู่ที่7แฟนแมนยูว่าไงฮะจะเอาดีนหรือเดเฮีย เม้นมา แล้วก็แฟนผีอย่าไปเครียดมากผมมีนี่มาให้ดูครับดูคราวสไตล์เฮฮาไร้หมดจดแค่ล่าง เขาเรียกแนวอะไรวะเนี่ย ลิเวอร์พูลครับ ตอนนี้ต้องบอกมีเสียวหันหลังมาสิงโตโคตรน่ากลัวนะฮะเมื่อคืนบุกเยือนวิลล่า เชลครับ ทีมเยือนหัวตารางบุกกระจายแต่ยิงไม่ได้และก่อนจบครึ่งแรก3นาทีกองหลังผิวเข้มเจ้าบ้านขึ้นมาสไลด์และจัดไปคอร์ตนี่เฮาส์ครับ 1-0 วิลล่าขึ้นนำ แต่ในครึ่งหลังเชลใจทำมาจากอะไรใจดำเหลือเกินยิง2ลูกในไม่ถึง2นาทีครับ บุกเชือด 2-1 ยึดที่4นะฮะแถมปีหน้านี่เพิ่งแย่งกองหน้าทีมชาติเยอรมนีทิโมเวอร์เนอร์มาจากลิเวอร์พูลอีก ผมบอกนะฮะปีหน้าเสียวทุดกันหลายทีมเลยทีเดียว และคู่สุดท้ายครับช็อตเด็ดนกแดงเพลิงจ่าฝูงลิเวอร์พูลทำไรเสียมารยาทในนัดบุกเยือนเพื่อนร่วมเมืองเอเวอร์ตันทาคุมิมินามิโนะตัวรุกญี่ปุ่น7นัดยังซัดไม่ได้แล้วก็รอต่อไปครับแต่นี่คือประเด็นดราม่าครับถุยทำไมฮะ คือกฎหมายบอลอังกฤษนี่เขาบอกเลยนะครับว่าห้ามถุยน้ำลายเพราะว่ามันน่ากลัวยิ่งกว่าการไม่ใส่หน้ากากซะอีกนะครับก็ ได้แต่หวังว่านักกีฬาทุกคนจะให้ความร่วมมือนะฮะ แล้วก็น้องๆดูไว้นะครับอย่าถุยน้ำลายนะครับ แฟนบอลหลายคนก็ พูดกึ่งขำกึ่งแซวกึ่งกัดนะฮะว่าเอ้ยแปลกดีเหมือนกันคือถ้าเกิดเราไปสนามบอลดังๆเนี่ยโอ้โหทีมงานเขาจะรักหญ้ายิ่งกว่าแม่นะฮะเหยียบหญ้าไม่ได้ห้ามแตะห้ามต้องดูแลกันอย่างดีแต่พวกนักบอลนี่อะไร คุณหากินกับพื้นหญ้าแต่เตะธงทำลายหญ้าถุยน้ำลาย ก็นะครับเราห้ามคนอื่นไม่ได้ฮะเราก็คุมตัวเองละกันแต่เลิกเถอะครับไอการถุยน้ำลายตามสนามบอลเนี่ยนอกจากจะดูไม่เท่แล้วคุณลองคิดดูนะฮะถ้าคนอื่นเขาถุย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 แล้วคุณโดนสกัดล้มไปตรงจุดน้ำท่วมนั่นนะ คุณรับได้จริงครับ อ่ะครึ่งแรกจบ 0-0 นะครับและช่วงท้ายเกมลิเวอร์พูลโดนครับริชาร์ลิสันคนนี้คุยว่าทั้งบาร์ซ่าและแมนยูมาจีบติดสปีดเข้าจุดเสียวไขว้เซฟ ซ้ำเสา จบเกมแบบเหงาเหงา 0-0 บอลยุโรปนี่อ้าวไม่แตะศอกกันแล้วนะเดี๋ยวนี้มากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็บางที่ในยุโรปบอกเดือนหน้าแฟนบอลนี่จะเข้ามาในสนามได้แล้วนะครับแต่พี่ไทยเรานี่รออีกเกือบ3เดือนเพื่ออะไรฮะ เรากลัวโควิดเกินไปไหม ใน Champs Channels นะครับเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องนี้ด้วยนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Champs Channels See you again soon ครับ